5 ประเทศที่สาวโสดต้องไป ใครอยากลงจากคานไปดูประเทศเหล่านี้กัน ประเทศนอร์เวย์ นอร์เวย์เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีประชากรผู้ชายมากกว่าผู้หญิง แล้วว่ากันว่าหนุ่มๆที่เนี่ยก็ชื่นชอบสาวไทยเป็นพิเศษซะด้วย นอร์เวย์จัดเป็นประเทศที่มีประชาชนมีคุณภาพชีวิตดีอันดับต้นๆของโลก ทั้งยังขึ้นชื่อเรื่องความปลอดภัย มีธรรมชาติที่สวยงาม บ้านเรือนสไตล์โบราณสีสันสวยงาม มีทางรถไฟที่สวยที่สุดในโลก คุณสามารถมาชมแสงเหนือ และปรากฏการณ์พระอาทิตย์ขึ้นตอนเที่ยงคืนได้ที่นี่ สาวโสดคนไหนชื่นชอบนอร์เวย์ก็ลองไปเที่ยวดู เผื่อจะได้ปิ๊งกับหนุ่มนอร์วีเจียนสักคนก็เป็นได้ ประเทศเกาหลีใต้ ประเทศในฝันของสาวไทยหลายๆคนที่ตกหลุมรักประเทศนี้เพราะซีรีส์สุดโรแมนติก และหนุ่มโอปป้าหน้าใส เกาหลีใต้เป็นอีกหนึ่งประเทศที่มีคนไทยไปตั้งรกรากเยอะมาก และหนุ่มๆที่นั่นก็ชื่นชอบสาวไทยมากๆด้วย ทั้งนี้เกาหลีใต้จัดเป็นประเทศที่มีการเติบโตเร็วอันดับต้นๆของโลก มีรัฐสวัสดิการและรายได้ดีอันดับต้นๆของเอเชีย มีสถานที่ท่องเที่ยวสุดโรแมนติกอีกมากมาย สาวโสดคนไหนอยากไปเกาหลีก็เตรียมตัวเลย เผื่อโชคดีได้เจอหนุ่มโอปป้ามาปิ๊งรักเขาก็ได้ ประเทศแคนาดา จัดเป็นอีกประเทศที่มีผู้ชายเยอะมาก เนื่องจากผู้หญิงแคนาดาส่วนใหญ่จะเลือกออกไปทำงานที่ต่างประเทศ แถมผู้หญิงในประเทศก็ไม่นิยมมีลูกซะด้วย ความดีงามของประเทศแคนาดาที่สาวโสดควรไปเที่ยวสักครั้ง เพราะประเทศเนี้ยเคยได้รับการจัดอันดับให้เป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลกประจำปี 2017 มีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติสูงมาก ใครอยากไปใช้ชีวิตที่แคนาดาก็รีบเลย เผื่อโชคดีจะเจอหนุ่มแคนาเดียนที่ถูกใจก็เป็นได้ หมู่เกาะแฟโร ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าหมู่เกาะแฟโรเป็นหมู่เกาะที่ขาดแคลนประชากรหญิงเอามากๆ และหนุ่มๆที่เนี่ยก็มีสเปคเป็นสาวเอเชียซะด้วย โดยหมู่เกาะแฟโรแบ่งออกเป็น 18 เกาะ ตั้งอยู่ทางยุโรปตะวันตก ที่เนี่ยถูกขนานนามว่าเป็นดินแดนแห่งธรรมชาติ มีบรรยากาศที่เงียบสงบ บ้านเรือนมีสีสันสวยงามตัดกับสีท้องฟ้า เรามักจะเห็นนกพัฟฟิน และการเลี้ยงแกะของชาวบ้านที่นี่ และแน่นอนเป็นผู้ชายซะส่วนใหญ่ สาวโสดคนไหนรักธรรมชาติแล้วก็เรียนเชิญที่หมู่เกาะแฟโรเลย ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ ใครอยากใช้ชีวิตแบบเจ้าหญิง เชิญที่นี่เลย เพราะที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์หรือดูไบนั้นขาดแคลนผู้หญิงเป็นอย่างมาก หนุ่มๆที่เนี่ยจะหน้าตาคมเข้ม แถมมีดีกรีความรวยที่ไม่ธรรมดาเอาซะด้วย ซึ่งก็มีสาวไทยหลายคนพิชิตใจหนุ่มดูไบแล้วได้แต่งงานใช้ชีวิตอย่างเจ้าหญิงอยู่หลายคนเลยทีเดียว นอกจากนี้ดูไบยังเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีความอลังการของธรรมชาติ และสิ่งก่อสร้างมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเบิร์จคาลิฟาตึกระฟ้าสูงที่สุดในโลก มีโรงแรมและห้างสรรพสินค้าหรูหรามากมาย สาวโสดคนไหนที่ไปช้อปปิ้งที่นั่น ก็ขอให้โชคดีเข้าตาหนุ่มดูไบสักคนแล้วกันนะ ถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ รับรองว่าจะมีคลิปสนุกๆชวนยิ้มเบาๆมาให้ดูทุกสัปดาห์อย่างแน่นอน แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ